ปะโล แน่นอนว่าการ์ตูนเป็นเรื่องของจินตนาการที่ไม่ต้องอ้างอิงจากเรื่องความเป็นจริงมากนักสักเท่าไหร่ แต่ในบางครั้งการปรากฏตัวของการ์ตูนบางตัวเนี่ยก็ทำให้หลายๆคนถึงกับอึ้งไปเลยทีเดียว ซึ่งมันไม่ใช่ความเก่งกาจหล่อเหลา แต่มันเป็นเรื่องของทรงผมล้วนๆที่มันดูค่อนข้างจะหลุดโลกไปสักหน่อย เรียกได้ว่าทรงผมบางคนเนี่ยไอแซคนิวตันต้องขุดหลุมออกมาแล้วบอกว่าเธอทรงผมเธอเนี่ยมันแหกกฎฟิสิกส์ฉันนะ จะมีทรงผมของใครกันมั่ง ไปดูกันเลยดีกว่ากับ สิบ อันดับตัวละครการ์ตูนที่มีทรงผมแปลกสุดๆ ฮาสุดๆ ทึ่งสุดๆ อึ้งสุดๆ เรียกได้ว่าอะไรมันจะเวอร์ขนาดนั้น ถ้าไม่เชื่อแอดแล้วก็ไปดูกันเลย อันดับที่สิบ ไอซุโนะวากาเมะ จากเรื่องซาซาเอะซัง เรียกได้ว่าฉีกทุกกฎทรงผมของเด็กนักเรียนประถมที่เป็นผู้หญิงอย่างสิ้นเชิง ถ้าเปรียบเทียบกับทรงผมของเด็กไทยแล้วก็สั้นเท่าติ่งหูคงต้องหลบซ้าย เพราะทรงผมของไอซุโนะวากาเมะกลับเหนือขึ้นไปอีก เหนือจริงๆ เหนือขึ้นไปหูไปอีก แถมยังโค้งงอ เป็นท่าแปลกๆ แหม่เรียกได้ว่าถ้าเหนือขึ้นไปอีกกว่านี้ ก็คือทรงผมของผู้ชายแล้วนะครับลุงพี่ อันดับที่เก้า ฮานาวะ คาซึฮิโกะ จากเรื่องหนูน้อยจอมซ่ามารุโกะจัง สำหรับใครที่เป็นแฟนมารุโกะคงจำได้ว่าฮานาวะเป็นเด็กน้อยที่ค่อนข้างหลงตัวเองพอสมควร แต่ก็หล่อเหลาเอาการ และที่สำคัญรวยมากๆ แต่กับไอ้ท่าเสยผมของเขาเนี่ยมันช่างดูแปลกๆ มันเหมือนแผ่นอะไรบางอย่างที่มาแปะอยู่บนหัวน่ะนะ จึงทำให้ฮานาวะมีทรงผมที่แปลกกว่าปกติ อันดับที่แปด โมโตโยกิ จากเรื่องเกมโกนคนอัจฉริยะ เชื่อว่ามีแฟนๆจำนวนไม่น้อยที่คาใจกับการออกแบบทรงผมของตัวละครเอก ซึ่งในอนิเมะเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าทั้งเส้นผมและสีสันของตัวละครที่จะมีสีทอง สีดำ และก็สีแดงเลือดหมู มันก็เป็นทรงผมที่ค่อนข้างแปลกพอสมควร ไม่รู้ว่าถ้ามีอยู่ในโลกของความเป็นจริง มันจะออกมาแบบไหนกันแน่ อันดับที่เจ็ด โฮเนกาวะ ซึเนโอะ จากเรื่องโดราเอมอน ซึ่งจริงๆแล้วซึเนโอะเนี่ยก็มีทรงผมที่ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์พอสมควร เพราะจะเป็นทรงผมที่เป็นทรงแหลมยืดออกมาเหมือนกับปากของเขา แต่สิ่งที่แปลกนั้นก็คือซึเนโอะเป็นเพียงตัวละครตัวเดียวในเรื่องโดเรม่อนที่มีทรงผมแหลมแบบนี้ พร้อมกับปากของเขานะนะ อันดับที่หก คุณแม่ทาจิบานะ ซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้คนไทยหลายๆคนคงอาจไม่คุ้นหน้าคุ้นตากับการ์ตูน แต่ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นแล้วก็รู้จักอย่างแน่นอน และเมื่อคุณได้เห็นทรงผมของคุณแม่ทาจิบานะแล้วล่ะก็ คุณต้องทึ่งกับทรงผมทรงนี้แน่นอน นอกจากจะแปลกแล้วล่ะก็มันยังดูไม่เป็นทรงอีกด้วยนะครับคุณแม่ จึงทำให้คุณแม่ทาจิบานะได้ครองอันดับที่หก อย่างไม่ต้องสงสัย ลองจินตนาการดูว่าถ้าอยู่ในเงามืดคงต้องนึกถึงคอดซิลล่าแล้วแหละทรงนี้ อันดับห้า นากาซาวะคิมิโอะจากเรื่องหนูน้อยจอมซ่ามารุโกะจัง อีกหนึ่งตัวละครจากเรื่องมารุโกะที่ต้องยอมรับว่าเป็นทรงผมที่แปลกประหลาด นอกจากทรงผมแล้วก็หัวของลูกพี่เขาเนี่ยโคตรที่จะแปลกเลยแหละ ซึ่งลูกพี่จะมีหัวที่คล้ายกับหัวหอม หรือไม่ก็ซาลาเปา แต่ที่น่าแปลกใจนั่นก็คือเวลาที่เขาสวมหมวก หมวกของเขาเนี่ยก็จะฟิวลิ้วใบเล็กนิดเป็นพิเศษ และนอกจากนี้ลูกพี่ยังมีเส้นผมที่แพลมออกมาเล็กๆน้อยๆ ซึ่งไม่แปลกหรอกที่คนโหวตให้ลูกพี่มาอยู่ในอันดับที่ห้าฮะนะ อันดับที่สี่ ฟูกุตะซาซาเอะจากเรื่องซาซาเอะซัง คุณแม่ซาซาเอะคือหนึ่งในตัวละครที่มีทรงผมที่โดดเด่นสุดๆ ไม่ว่าจะมองจากด้านหน้าหรือด้านหลัง ด้านข้าง มองทุกมุม ยังไงยังไง มันก็แปลกสุดๆ โดยเฉพาะกระจุกก้อนปุกปุยด้านหน้าที่มีลักษณะโดดเด่นเป็นพิเศษนั่นนะ อันดับที่สาม โมริรัน จากเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนัน ไม่ต้องสงสัยเลยทำไมว่าทรงผมของโมริรันถึงตกมาอยู่ในอันดับที่สาม แน่นอนว่าทรงผมของเด็กสาวมัธยมปลายทั่วไปมันจะไม่มีหงอนแหลมๆแบบนี้โผล่ออกมานะสิ จึงทำให้ทรงผมของโมริรันมันแปลกและผิดปกติมากๆ นั่นจึงทำให้เธอมีทรงผมที่เด่นกว่าใคร ไม่มีคนไหนเหมือนและไม่เหมือนใครอย่างแน่นอน อันดับที่สอง เกรวิลเดอะปัว จากเรื่องสาวน้อยยอดนักสืบ ดูเหมือนว่าทรงผมของคุณชายแนวหลงตัวเองก็จะมีทรงผมแหลมๆแปลกๆยืดออกมา และสำหรับเกรวิลเป็นตัวละครที่มีทรงผมที่เด่นสุดๆในเรื่อง เพราะเป็นทรงผมที่ม้วนเป็นเกลียวยื่นออกมาแบบไร้เหตุผล ใครเห็นเป็นต้องสะดุดตา หรืออาจจะสะดุดทรงผมของลูกพี่แกก็เป็นได้นะ อันดับที่หนึ่ง เบียทริกจากเรื่อง รีเซ็ตชีวิตผ่าวิกฤตต่างโลก เด็กสาวสุดน่ารักจากเรื่องนี้กลายเป็นขวัญใจมหาชนเรื่องทรงผมที่แปลกสุดๆ น่าทึ่งสุดๆ บ้าบอที่สุด ซึ่งมันก็ไม่ใช่ทรงผมการเปรียถักแบบปกติ แต่มันเป็นทรงผมที่ม้วนเป็นเกลียวค้างแบบนั้น ถ้าปิดไฟแล้วเห็นในมุมมืด มันจะเป็นสปริงไปในทันที แหม่เรียกได้ว่าไม่น่าแปลกใจเลยที่ชาวเน็ตญี่ปุ่นต้องเทคะแนนโหวตให้กับเธอ ดังนั้นเบียทริกจึงได้มาอยู่ในอันดับหนึ่งกับทรงผมที่แปลกที่สุดในอนิเมะนั่นนะ เป็นอย่างไรบ้างล่ะกับคลิปนี้ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดแชร์ไปเพื่อนๆได้ดูด้วยนะ ซึ่งจริงๆแล้วโลกของการ์ตูนอนิเมะเนี่ยยังมีตัวละครที่มีทรงผมแปลกๆอีกมากมาย แล้วสำหรับคุณล่ะ คุณคิดว่าตัวละครในเรื่องใดที่มีทรงผมที่โคตรแปลกประหลาดสุดๆ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะ เดี๋ยวแอดจะไปดู และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ